ครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ชลัดพิรมนะครับเป็นวิทยากรของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับเป็นฝ่ายนิเทศนะครับที่จะสอนผู้ตัดสินสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาทำการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของกติกาที่มีการเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับโดยฟีฟ่านะครับหรือสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาตินั้นได้มีการประกาศใช้มาตั้งแต่ปีที่แล้วสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับจะเริ่มใช้กติกาใหม่นี้นะครับตั้งแต่ฤดูกาลนี้เป็นต้นไปในทุกลีกนะครับทุกดิวิชั่นที่กำลังจะแข่งขันในปีนี้นะครับโดยเนื้อหาของกติกานั้นมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ สิบสอง ข้อด้วยกันนะครับจากกติกาทั้งหมด สิบสี่ ข้อวันนี้เราจะมาทำการศึกษาทำการรู้จักกันนะครับว่ากติกาที่เปลี่ยนแปลงใหม่นั้นเป็นอย่างไรเพื่อทำให้ผู้เล่นนะครับผู้ชมตลอดจนผู้ตัดสินและผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับได้เข้าใจและได้รู้จักกติกาที่เปลี่ยนแปลงใหม่ สำหรับในกติกาข้อต่อไปนะครับเป็นข้อที่ สิบเอ็ด ของการเปลี่ยนแปลงการเล่นที่ผิดกติกาและเสียมารยาท Fouls and Misconduct นะครับในกติกาข้อนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเอ่อถ้ามีการกระทำผิดนะครับกติกาด้านนอกสนามแข่งขันนะครับซึ่งเป็นการเล่นที่มีการเล่นลูกต่อเนื่องนะครับเช่นกำลังต่อสู้แย่งชิงลูกบอลกันและลูกบอลยังคงอยู่ในการเล่นนะครับแล้วก็มีการถลำออกไปด้านนอกสนามแข่งขันไม่ว่าจะเป็นด้านเส้นข้างนะครับหรือด้านเส้นประตูก็ตามนะครับถ้ามีการทำผิดกติกาเกิดขึ้นกติกาเก่านะครับจะเริ่มเล่นใหม่โดยการ drop บอลหรือการปล่อยลูกบอลณจุดที่ลูกบอลอยู่ส่วนความผิดที่เกิดขึ้นนั้นจะเป็นใบเหลืองหรือเป็นใบแดงก็ขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับแต่สำหรับกติกาใหม่ที่มีการเปลี่ยนแปลงของกติกาข้อ สิบสอง นั้นนะครับถ้าหากจังหวะของการเล่นนั้นนะครับมีการไปกระทำผิดต่อเนื่องด้านนอกสนามแข่งขันในขณะที่ลูกบอลยังอยู่ในการเล่นถ้าเป็นนอกเส้นข้างจะให้ผู้เล่นฝ่ายที่ถูกกระทำผิดได้เตะโทษโดยตรงบนเส้นข้างนะครับส่วนใบเหลืองใบแดงก็ว่ากันไปตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ถ้าเป็นบนเส้นประตูนะครับไปทำผิดนอกเส้นประตูก็จะมาตั้งเตะโทษโดยตรงบนเส้นประตูนะครับแต่ในสำหรับกรณีของการทำผิดกติกาที่อยู่ตรงกับกรอบเขตโทษและฝ่ายรับเป็นผู้ไปกระทำผิดด้านนอกสนามแข่งขันนะครับในสถานการณ์ของการเล่นอย่างต่อเนื่องและลูกบอลยังอยู่ในการเล่นลูกนี้เป็นลูกจุดโทษทันที สำหรับกรณีต่อไปนะครับเป็นกรณีของการป้องกันโอกาสในการทำประตูอย่างชัดแจ้ง ที่ท่านทั้งหลายคงได้เคยได้ยินได้ฟังกันมานะครับในหลากหลายเช่น professional foul อะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับนั่นคือการป้องกันโอกาสในการทำประตูนะครับ สำหรับกติกาที่เปลี่ยนแปลงใหม่นั้นนะครับมีการเปลี่ยนแปลงในกรณีของการทำความผิดของฝ่ายรับนะครับภายในเขตโทษของตนเองถ้าหากป้องกันประตูหรือป้องกันโอกาสในการทำประตูนะครับภายในเขตโทษของตนเองในลักษณะของการ tackle นะครับการสกัดกั้นนะครับต่อสู้แย่งชิงลูกบอลยกตัวอย่างเช่นวิ่งคู่กันไป นะครับแล้วไปรวบขานะครับเจตนาจะเล่นบอลแล้วเกิดไปรวบขา กองหน้าของคู่ต่อสู้ลูกนี้นะครับแต่ก่อนจะเป็นการให้เตะโทษและจุดโทษและก็ให้ใบแดงไล่ผู้เล่นกองหลังคนนั้นออกแต่ในปัจจุบันถ้าเป็นการต่อสู้แย่งชิงลูกบอลกรณีนี้นะครับจะให้เป็นการเตะโทษและจุดโทษและให้ใบเหลืองเท่านั้นแต่ถ้าไม่ต่อสู้แย่งชิงลูกบอลอยู่ๆไม่เจตนาเล่นบอลเลยไปเตะขาเขาเลยไปเล่นอย่างรุนแรง นะครับหรือที่เรียกเราเรียกว่า serious foul play นะครับก็ลงโทษเป็นแดงปกตินะครับบวกกับจุดโทษปกติ สำหรับกรณีของการทำผิดกติกา ที่เป็นการ challenge นะครับหรือการต่อสู้แย่งชิงลูกบอลที่เกิดขึ้นด้านนอกเขตโทษ นะครับ ด้านนอกเขตโทษยังคงเป็นใบแดงปกตินะครับและเป็นโทษโดยตรงณจุดที่มีการกระทำผิดเกิดขึ้น ส่วนการกระทำผิด ที่เป็นการใช้มือไม่ว่าจะเล่นลูกบอลด้วยมือนะครับป้องกันลูกบอลไม่ให้เข้าประตู นะครับป้องกันโอกาสไม่ให้ลูกบอลเข้าประตูไม่ให้เป็นประตูนะครับ หรือเป็นลักษณะของการฉุดดึง ผลักดันผู้เล่นฝ่ายรุกภายในเขตโทษกรณีของเขาหลุดเดี่ยวมีโอกาสไปทำประตูนะครับกรณีนี้ ถ้าเป็นในเขตโทษยังคงเป็นใบแดง นะครับไล่ออกและเป็นการเตะโทษและจุดโทษเหมือนเดิมเช่นเดียวกันครับกรณีนี้ที่เกิดขึ้น นะครับถ้าหากเป็นภายนอกเขตโทษ นะครับไม่ว่าจะฉุดดึงผลักดันเล่นลูกบอลด้วยมือและคู่ต่อสู้มีโอกาสที่จะไปทำประตูก็เป็นการป้องกันโอกาสในการทำประตูยังคงเป็นใบแดงไล่ออกและเป็นจุดโทษเหมือนเดิมสำหรับกรณีของผู้รักษาประตูอาจเป็นไปได้ว่าเขาต่อสู้แย่งชิงลูกบอลด้วยมือภายในเขตโทษหรือด้วยขาภายในเขตโทษเหมือนกับคู่เหมือนกับกองหลัง นะครับเพราะฉะนั้นถ้าผู้รักษาประตูไปใช้มือป้องกัน นะครับคู่ต่อสู้ นะครับจะคว้าลูกบอลแต่ไปถูกขาคู่ต่อสู้ล้มลงภายในเขตโทษกรณีนี้ผู้รักษาประตูนะครับจะถูกคาดโทษให้ใบเหลืองเท่านั้นแต่ก่อนเป็นใบแดงไล่ออก นะครับแล้วก็เป็นการเตะโทษและจุดโทษเพราะฉะนั้นกรณีของการ challenge หรือการต่อสู้แย่งชิงลูกบอลโดยผู้รักษาประตูสามารถต่อสู้ได้ทั้งต่อสู้แย่งชิงได้ทั้งการใช้ขาและการใช้มือ แต่เมื่อใดก็ตามครับถ้าผู้รักษาประตูออกไปด้านนอกเขตโทษโอ้โหลูกนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ถ้าเป็นการแฮนด์บอลนอกเขตโทษ นะครับไปล้มตัวขวางลูกบอลใช้มือเล่นลูกบอลนอกเขตโทษหรือไปใช้ขาทำฟาวล์นอกเขตโทษกรณีนี้แดงสถานเดียวครับ ครับสำหรับกติกาในข้อสุดท้ายนะครับข้อ สิบสอง ที่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นกติกาการแข่งขันในข้อ สิบสี่ นะครับการเตะโทษณจุดโทษ the penalty kick นะครับ กติกาข้อนี้ ฟีฟ่ามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของคำพูดให้ชัดเจนขึ้นนะครับในขณะที่มีการเตะจากจุดโทษเพื่อหาผู้ชนะนะครับซึ่งเป็นกรณีของการแข่งขันที่ผลการแข่งขันเสมอกันและต้องหาผู้ชนะนะครับเพื่อเข้ารอบต่อไปหรือผู้ชนะที่จะได้แชมป์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับในกรณีนี้ถ้ามีการเตะ จากจุดโทษเพื่อหาผู้ชนะ เมื่อผู้เตะมีการเตะ นะครับเมื่อผู้เตะมีการเตะ และลูกบอลได้เคลื่อนที่นะครับ การสิ้นสุด นะครับของการเตะนี้จะสิ้นสุดเมื่อลูกบอลได้หยุดนิ่งแล้ว หรือลูกบอลได้ออกนอกสนามแข่งขันไปแล้วนะครับในกรณีของผู้รักษาประตูที่สามารถเซฟลูกบอลเอาไว้ได้ นะครับจากการเตะของผู้เตะแต่ มัวแต่แสดงอาการดีใจและลูกบอลยังคงหมุนอยู่และหลังจากนั้นลูกบอลหมุนผ่านข้ามเส้นประตูไป ลูกนี้ผู้ตัดสินให้เป็นประตูทันทีครับ สำหรับในกติกาใหม่เพราะลูกบอลยังไม่หยุดเคลื่อนที่ อีกกรณีหนึ่งจะเห็นว่า ผู้เล่นนั้นยิงลูกบอลไปชนคาน นะครับผู้เล่นแสดงอาการเสียใจว่าตัวเองยิงไม่เข้าผู้รักษาประตูก็แสดงอาการดีใจว่าโอ้ลูกนี้ไม่เข้าประตูแต่ที่ไหนได้ครับ หันมาดูอีกทีลูกบอลตกลงมาสู่พื้นและค่อยๆกระดอนย้อนกลับและผ่านเส้นประตูเข้าไปลูกนี้ผู้ตัดสินให้เป็นประตูทันทีเพราะการเคลื่อนที่ของลูกบอลยังไม่สิ้นสุดนั่นเองนะครับสำหรับการเตะโทษณจุดโทษในเวลาการแข่งขันนะครับมีการทำการอธิบายให้ชัดเจนยิ่งขึ้นในสามกรณี นะครับซึ่งแต่ก่อนนั้นไม่ชัดเจนในเรื่องของการที่จะต้องให้ใบเหลืองนะครับในกรณีสามกรณีที่จะกล่าวถึงต่อไปนี้นะครับถ้าผู้เล่นกระทำผิด จะต้องคาดโทษผู้เล่น และจะเริ่มเล่นใหม่อย่างไรนะครับเริ่มต้นกรณีที่หนึ่งนะครับเมื่อมีการเตะโทษณจุดโทษในเวลานะครับในเวลา ขณะที่ผู้เตะกำลังเคลื่อนที่จะไปเตะและผู้รักษาประตูได้ก้าวเท้าออกมาจากเส้นประตูก่อน และลูกนั้นผู้เตะ ยิงไม่เข้ากรณีนี้ผู้ตัดสินจะให้ทำการเตะใหม่เนื่องจากว่าผู้รักษาประตูขยับตัวก่อน นะครับนอกจากให้ทำการเตะใหม่แล้วกติกาในปัจจุบันต้องคาดโทษให้ใบเหลืองผู้รักษาประตูด้วย ในกรณีที่สอง นะครับ สำหรับผู้ที่ทำการเตะนั้นในระหว่างที่วิ่ง เข้าไปทำการเตะ เขาเรียกว่าช่วงจังหวะของการ นะครับวิ่ง กรณีนี้ท่านจะหลอกอย่างไรก็ได้ผู้เตะจะหลอกอย่างไรก็ได้ จะหลอกกี่ครั้งก็ได้ นะครับไม่มีการทำผิดกติกาตรงนี้นะครับว่าเรื่องของการหลอก แต่เมื่อใดก็ตามได้สเต็ปเท้าไปที่ลูกบอลแล้วเขาเรียกว่าการวิ่งสิ้นสุดระยะทางแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อวิ่งสิ้นสุดระยะทางแล้วผู้เตะจะไม่สามารถทำการหลอกใดๆได้อีกยกตัวอย่างเช่น ยกเท้า เตะข้ามลูกบอลไปหนึ่งจังหวะ แล้วมาทำการยิงลูกบอลในจังหวะที่สอง กรณีนี้ถือว่าเป็นความผิดของผู้เตะนะครับเพราะฉะนั้น ผู้ตัดสินจะไม่ดูผลของการเตะเลยว่าเข้าประตูหรือไม่เข้าประตู ผู้ตัดสินจะสั่งลงโทษโดยทำการคาดโทษให้ใบเหลืองผู้เล่นและให้ผู้เล่น ฝ่ายรับได้เตะโทษโดยอ้อมบนจุดโทษกลับไปทันที ในกรณีที่สามนะครับของความผิดที่เกี่ยวข้องกับการเตะ โทษและจุดโทษในเวลา ขณะที่จะทำการเตะนั้นโดยปกติแล้วผู้ตัดสินจะสอบถามว่า ผู้เล่นที่จะทำการเตะคือใคร นะครับดังนั้นผู้ที่ทำการเตะจะต้องแสดงตัวอย่างชัดแจ้งว่าผมผมเตะครับโอเคนะครับหมายเลขห้าเตะนะ นั่นคือแสดงตนให้ผู้ตัดสินได้ทราบว่าใครจะทำการเตะหลังจากที่ผู้ตัดสินให้สัญญาณนกหวีดทำการเตะแต่ปรากฏว่าหมายเลขสิบสองเข้าไปทำการเตะแทน ผู้ตัดสินจะไม่ห้ามในกรณีนั้นนะครับรอให้มาเตะเรียบร้อยป้างผู้ตัดสินเป่านกหวีดปี๊ดปี๊ด ทันทีนะครับแล้วทำการคาดโทษผู้ที่ไม่แสดงตนและมาเตะตรงนั้น นะครับให้คาดโทษให้ใบเหลืองพร้อมกับให้ทำการเริ่มเล่นใหม่เป็นโทษโดยอ้อมบนจุดโทษทันที ในการเตะโทษและจุดโทษนั้นนะครับกติกาบอกว่าการเตะสมบูรณ์เมื่อลูกบอลได้ถูกเตะและเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ดังนั้นถ้าหากผู้เตะ วิ่งไปและเขี่ยลูกบอลไปข้างหน้าได้เคลื่อนที่อย่างชัดเจนแล้ว และผู้เล่นฝ่ายเดียวกันที่อยู่นอกเขตโทษอย่างถูกต้องสิบหลาวิ่งเข้าไปเล่นลูกบอลลูกนี้เล่นต่อไปนะครับไม่ผิดกติกาใดๆเพราะการเตะสมบูรณ์เมื่อลูกได้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าแล้วและผู้เล่นฝ่ายเดียวกันอยู่นอกเขตโทษห่างจากบอลสิบหลาอย่างถูกต้องนะครับสำหรับกรณีนี้ไม่ผิดกติกาแต่เมื่อใดก็ตามที่ผู้เตะวิ่งไปและเขี่ยบอลกลับมาด้านหลัง นะครับกรณีเช่นนี้นะครับเป็นการทำผิดกติกาผู้ตัดสินจะให้เป็นการเตะโทษโดยอ้อม นะครับโดยฝ่ายรับบนจุดโทษกลับมาทันที แต่สำหรับผู้เตะนั้นไม่มีการให้ใบเหลืองครับ